ทุกคนวันนี้เราจะมาระบาย ระบายสีจูนี่แบร์กัน เดี๋ยวจะไปดูว่าว่าเราจะระบายสีแบบไหน ไปดูกัน สวยมากว่ะ เราเสร็จจากการระบายสีแล้วนะครับ ซึ่งผลงานของผมก็จะอยู่ตรงโต๊ะนี้เลย จะเป็นผลงานที่สวยมากๆ ถึงยังเป็นสีม่วงแววๆด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ต้องรออีก สองสาม วันเขาก็ เราก็สามารถเอามารับได้เลย